ครับก็สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะผม ก็มาพบกับผมนะช่อง YouTube นะคิงผักกางมุ้งนะ ไปคลิปนี้ก็พารับชมรถแทรกเตอร์กับD50A ท่อเงียบกับวันนี้ คลัตช์น้ำมัน วันนี้เบอร์16ครับ ของบริษัทพรีเมียร์ ตอนนี้ก็ล้มไม้ยางอยู่นะตอนนี้กวาดป่าก่อนครับกวาดป่าก่อน แต่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ก็เดี๋ยวมารับชมนะครับ ล้มไม้ยาง อยู่กันสองคันครับเพลงนี้ เบอร์16กับเบอร์3นะแทรกเตอร์D50A โอ้บรรเลงแล้วบรรเลงแล้ว ไม่ คันนี้นี่ค่อนข้างจะฟัดนะครับคันนี้ ถึงท่อจะไม่ดังแต่ฟัด โอ้ ฟัดกว่าคันเมื่อกี้ครับ ฟัดกว่าคันเบอร์3นะคันนี้ ก็สวัสดีแฟนเพจด้วยนะแฟนเพจรู้ในรู้จักยาวนะD50A บายคิงผักกางมุ้งนะ แปลงนี้ประมาณ10 กว่าไร่นะครับประมาณ15 ไร่แปลงนี้ ยางอ่อนครับน่าจะตัดแล้วไม่ออกแปลงนี้ เดี๋ยวเลยลมติ้งครับลมติ้ง ปลูกไม้ปลูกไม้ รอบหน้านี่น่าจะปลูกปาล์มครับ ปลูกปาล์มแน่นอน บริษัทนี้เราไม่เคยมาตายดีนะครับตอนนี้ ไม่แน่ใจว่า มาเคยตายหรือยังนะครับแปลงนี้ บริษัทนี้นะครับ แต่ว่าคนขับรถแทรกเตอร์คันนี้นี่ยังไม่เคยตายครับ ทั้งสองคนเลยครับทั้งสองคัน จะหนักจะเต็มด้วยนะตีมานี้ฝนตกนี่รุนกันดูเดือดนะครับ โอ้ ลมสบายสบายครับรถแทรกเตอร์มาแบบนี้อิ่วนะครับ แม่ ขับวัดใช้ได้นะแกนะครับ คลัตช์น้ำมันครับคันนี้คลัตช์น้ำมัน T16 ครับ T16 เร็วดีครับเร็วดี ฟูดฟาดครับ คลัทน้ำมัน เพราะว่ามัน พอมันเครื่องร้อนนะครับมันจะเลี้ยวดีกว่ากระเด้งนะครับจะเร็วกว่านะครับ เครื่องยนต์นี่สี่สูบนะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ประมาณ90แรงม้านะครับเครื่องยนต์ของแทรกเตอร์D50A นะครับ รุ่นลุงนะครับ70-80 ปี90แรงม้านะครับที่ 1,750 รอบต่อนาทีนะครับ แต่ถามว่ามันเอาแรงมาจากไหน มันเป็นพวงทดนะครับ เกี่ยวถอยหลังครับใจกอกไว โอ้ บริษัทนี้รุ่นลุงทั้งนั้นนะครับ ไม่มีวัยรุ่นครับแทรกเตอร์ แต่ว่าแกกลับได้ฟุตฟัดครับน่าดูมาก ฝนตกทุกวันครับภาคใต้ โดยเฉพาะอำเภอห้วยยอดนี่ ยางนี่ไม่ได้ตัดนะครับ เดือนนี้นี่ใกล้จะหมดเดือนแล้ว6 ล้อ 10 ล้อน่าจะติดอยู่แล้วนะครับตอนนี้ เอาแทรกเตอร์ไปลากนะครับ เดี๋ยวตามไปดูครับเดี๋ยวตามไปดู นี่ครับปัจจัยก่อควายล้มนี่มันจะเร็วมากครับ เดี๋ยวเราตามไปดูครับ10 ล้อจมอยู่แล้วตอนนี้ เร็วดีครับเร็วดีพุทปัด นะครับก็โอเคครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยครับก็เจอกันคลิปหน้าผม สวัสดีครับ